สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับพบกับผม ATrader และนี่คือรายการเกมเมอร์ฝึกหัดนะครับผม ในช่วงของ Top 11 3มิติวันนี้นะครับ ก็กลับมาพบกับ FC ที่รักทุกท่านอีกครั้งนะครับ ในตอนเย็นๆ16 นาฬิกาของวันศุกร์พอดีเลยนะครับ วันนี้นะครับ ก็มีข่าวมาแจ้งเพื่อนๆนะครับโทเค็นคูณ 2 มาแล้วครับผมโทเค็นฟรีคูณ 2 มาแล้วครับผม นะเพื่อนๆก็สามารถเข้าไปเล่นเกมนี้เพื่อสะสมโทเค็นนะ เพื่อนๆบางคนบอกว่า Android มันสนับสนุนนะครับมัน support แต่ว่า ในส่วนของ เขาเรียกว่าอะไร iOS มันไม่ support นะครับ ก็คือเกมนี้เลยครับแอดมินอยากนำเสนอเกมนี้ครับเพื่อนๆลองเข้าไปเล่นแล้วก็เก็บโทเค็นให้ได้ในช่วงนี้นะประมาณ 1 เดือนนะครับ ก็คือ 1,548 โทเค็นนะครับ เพื่อนๆลองเข้าไปเล่นนะครับ มันชื่อเกมว่า Raid Shadow Legend นะครับ ก็สมัครตอนนี้เลยนะครับ สมัครตอนนี้เลย New Use นะครับ ก็สามารถที่จะเก็บสะสมโทเค็นเห็นไหมครับ โอ้มันเยอะมากเลยนะครับ สูงสุดคือ 700 โทเค็นนะครับ ก็ เพื่อนๆต้อง เข้าไปเล่นแล้วล่ะครับ เพื่อสายเก็บโทเค็นทั้งหลายนะครับ ก็ลองเข้าไปเล่นดูนะครับ เดี๋ยวแอดมินก็จะลองสมัครเข้าไปเล่นเหมือนกันนะครับสำหรับเกมนี้ ส่วนเกมอื่นก็มีครับ ใช่มีแต่เกมเดียวครับ เกมนี้ก็ถือว่า มีคนเล่นนะครับ แล้วก็ได้ 654 โทเค็นอยู่นะครับ คูณ 2 นะ เมื่อก่อน 327 โทเค็นนะครับ เกมนี้ก็ น่าจะเล่นได้ทั้ง iOS และ Android นะฮะ ส่วนเกมนี้ครับ Empire Puzzle ก็ 250 โทเค็นนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ มีเกมหนึ่งครับ Match เนี่ยครับ Arena Robot นะครับ เกมนี้ก็ซัดไป 1,000 โทเค็นเลยนะครับ 1,184 โทเค็นนะครับ เพื่อนๆลองเข้าไปเล่นดูนะครับ สปอนเซอร์นะครับจะอยู่ตรงนี้ครับ IS Iron Source นะครับ นี่ครับ นี่สปอนเซอร์นี้เลยนะครับ ให้โทเค็นเยอะมากนะครับ ก็ลองเข้าไปกดเล่นดูนะครับ นี่ให้เยอะนะครับ สปอนเซอร์อื่นก็ลองเข้าไปดูได้ครับ อย่างของแท็บจอยนะครับ ที่แอดมินใช้อยู่เป็นประจำเล่นอยู่เป็นประจำก็ของแท็บจอยก็ยังมีโทเค็นให้อยู่นะครับ โดยเฉพาะนี่ครับ ตัวนี้ครับ 3,650 โทเค็นเลยนะครับ นี่ 3,650 โทเค็นแต่ต้องเล่นให้ถึง 10 นะฮะ คือต้องเล่นกับสาวสวย 10 โอ้โห นะฮะ นี่ก็คงจะยากอยู่นะครับ เดี๋ยวลอง เข้าไปลอง search เล่นดูนะครับ ว่าแล้วก็ช่วยคอมเมนต์เพื่อนๆด้วยนะครับ ว่าเกมไหนมันได้ผลดีนะครับ นี่ครับนี่ Red อยู่ตรงนี้ให้ 1,400นะครับ Red อยู่ตรงนี้ให้ 1,400นะครับ เนี่ยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็น Iron Source ให้ 1,700นะครับ โอ้ นะครับ Red เหมือนกันแต่ให้ต่างกันนะครับ อันนี้ก็เป็นสปอนเซอร์ที่ มีเข้ามาให้เพื่อนๆเล่นสำหรับคนที่เล่นชอบเล่นโป๊กเกอร์ก็มีเหมือนกันครับ นี่ครับ โอ้นี่ก็มีครับ แต่ก็ ปวดหัวหน่อยนะฮะ แล้วก็มีตัวนี้ครับ 2,600 ครับ 2,698 โทเค็นนะครับเพื่อนๆ โอ้โห อันนี้มันยังไงกันเนี่ยนะครับ ทำไมมันโหดจังนะครับ เยอะมากเลยนะครับ ตัวนี้น่าจะได้โทเค็นเยอะนะครับ First 5 Star Hero นะครับ นะ โอเค เพื่อนๆลองเข้าไปเล่นกันดูนะครับ มาแล้วสำหรับโทเค็นคูณ 2 นะครับ เดี๋ยวแอดมินจะลองไปเล่นใน Iron Sword ดูนะครับ เดี๋ยวถ้าได้ผลยังไงพรุ่งนี้เดี๋ยวจะมา วันต่อไปนะครับ เดี๋ยวจะมาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูอีกนะครับ นะ โอเคนะครับ ส่วน ไฟเบอร์นะครับไฟเบอร์ก็เป็นอีกสปอนเซอร์หนึ่งนะครับ ที่อยู่กับ Top Eleven มายาวนาน อันนี้ก็ให้เยอะเหมือนกันนะครับ ดูครับ เรียกค่าว่า ฮ่องเต้นี่ก็1,300เลยฮะ นี่ นะครับ เป็นภาษาไทยด้วยง่ายนะครับ นี่ลองเข้าไปเล่นดู ถึงเล่น แต่ว่ารู้สึกว่าถ้าเป็นเติมเงินนะครับ มันก็ ไม่ต้องไปเติมนะครับ ถึงว่าเนี่ย30 วันนะครับ น่าลุ้นน่าลุ้นน่าลุ้นนะฮะ แล้วก็ยังมีอันอื่นๆอีกนะครับ เพื่อนๆลองไปกดดูนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ใช้ iOS ก็บางเกมมันเล่นไม่ได้ ก็ลองเล่นตัว ลองหาตัวที่เล่นได้ลองดูนะครับ แล้วก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ให้เพื่อนๆได้ดูด้วยครับ ว่าเพื่อนเล่นตัวไหนได้นะครับสำหรับ iOS เนาะครับ โอเคนะครับ Please นะอ๋อ มันเป็นอย่างนี้ครับ ต้องกลับแบบนี้ โอเคนะครับ ตัวนี้นะครับ ไม่เหมือนคนอื่นเขาเลยนะ โอเคนะครับ มีสปอนเซอร์อยู่ 4 เจ้านะครับ ที่ผูกกับ Top 11 3 มิตินะครับ เพื่อนๆก็ลองหามาเล่นดูนะครับ ตอนนี้แอดมินก็สะสมมาได้ 213 โทเค็นแล้วนะครับ ก็น่าฤดูกาลหน้าก็น่าจะได้ซื้อตัวนักเตะเจ๋งๆสักตัวนะครับ ตัวจี๊ดๆสักตัวนะครับ เผลอๆอาจจะได้สัก2ตัว แล้วก็จะหาเพิ่มจากเกมนี่แหละครับ เดี๋ยวไป ลุ้นหาจากเกมด้วยนะฮะ โอเค 16 นาฬิกา แอดมินมีคิวเล่นหรือเปล่าเนี่ยเตะสมพันธ์นะครับ 16 นาฬิกา 12 นาที วันนี้เหรอฮะ วันนี้เหรอ 18 นาฬิกานะ 18 นาฬิกาไม่ใช่ 16 18 นาฬิกาโอเคนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ เอาแล้วเดี๋ยวไปดูคอมเมนต์กันนิดนึง มีใครคอมเมนต์อะไรกันเข้ามาในช่วงบ่ายไหมครับ ช่วงเช้าแอดมินพอดีแอดมินตอบไปแล้ว ก็ยังไงก็ขอบคุณเพื่อนคนนี้มากเลยนะครับ คุณจรศรีพรมนะครับ บอกว่าสปอนเซอร์ ISC นะครับ IS นะครับ ก็มันมีเกม of the Glory นะครับ ตอนนี้มันไม่อยู่แล้วครับ ไม่รู้เกมนี้แอดมินไปดูแล้ว ไม่มีนะครับแต่ว่าขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับ เพื่อนๆมากที่แนะนำนะครับเกม of Glory นะครับ ISC นะ ISC เนาะสปอนเซอร์ ISC นะครับ Gun of Glory นะครับ นะครับ ตอนนี้มันไม่มีแล้ว น่าเสียดายมากเลย แต่ก็ขอบคุณเพื่อนนะครับที่คอมเมนต์มาบอกนะครับ คอมเมนต์มาบอก แจ้งข่าวเพื่อนๆด้วยนะครับสำหรับคนที่อยากเข้าไปเก็บโทเค็นฟรีนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ให้เก็บฟรี 1 เดือนนี้เก็บโทเค็นได้เยอะนะครับ ก็สามารถเอาไปใช้ในฤดูกาลถัดไปได้นะครับ ฤดูกาลหน้าอาจจะไม่ทันก็ไม่เป็นไรก็ไปใช้ในฤดูกาลถัดไปได้นะครับผม ตัวนี้เป็น โอเค New Subscribe นะครับ คุณ NGA 2002 นะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ โอ้มีไม่มีคอมเมนต์นะ มีอันเดียว มีอันเดียวครับ อันนี้โอเค นี่ก็ตอบไปแล้วครับเมื่อเช้านะครับ โอเคครับ ก็มีเพียงเท่านี้เนาะ ขอบคุณมากๆเลยกดไลค์กดหัวใจให้เพื่อนก่อนนะครับ ก็ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะครับ ที่มีส่วนร่วมด้วยกันนะฮะ แอดมินก็ซาบซึ้งจริงๆนะแอดมินขอบคุณเป็น อย่างมากเลยนะครับ ถ้าไม่มีเพื่อนๆแอดมินก็ไม่มีกำลังใจที่จะทำ คลิปนะฮะ ถ้ามีเพื่อนๆให้กำลังใจแอดมินก็จะพยายามทำคลิปต่อไปนะครับผม แอดมินจะพยายามลงเกมหลายๆเกมนะครับ เพื่อนๆก็เลือกชมคลิปเอาแล้วกันนะครับ ว่าชอบแนวไหนนะครับ ถ้าชอบ Top 11 ก็ เลือก แอดมินจะจัดไว้ใน playlist นะครับ เป็น Top 11 ส่วนเกมFIFA Mobile แอดมินก็จะจัดไว้ใน playlist FIFA Mobile นะครับ ส่วน มีเกมหนึ่งครับที่ตอนนี้แอดมินจะ อัพลงบ่อยมากเลย Call of Duty นะครับแอดมินจะอัพลงบ่อยมากเลย เพราะว่าตอนนี้แอดมินกำลัง เอาไฟล์ออกจากเครื่องนะครับ เพราะว่าตอนนี้มือถือไฟล์ ในมือถือเยอะมากนะครับ ความจำมันเต็มนะครับ ยังไงก็ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบดูก็กดผ่านไปได้นะครับ ส่วนเพื่อนๆที่ชอบนะครับ ในการเล่น Call of Duty Mobile ก็สามารถที่จะเข้าไปดูแล้วก็ ลองไปคอมเมนต์ถามได้นะครับ ตอนนี้แอดมินยังไม่ได้ใส่เสียงพากย์เข้าไปนะครับ ก็คือเป็นเสียงในเกมเลยนะครับ โอเคครับ วันนี้คลิปนี้นะครับ ก็คงต้องลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ